ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือสองนะครับวันนี้นะผมมีรถบ้านสวยๆนะครับสภาพนี้บอกเลยว่านางฟ้าอีกคันนะครับมาให้ชมเลยนะครับว่าคันนี้สภาพโดยรวมผมบอกเลยว่ากริบมากนะครับ หายากนะครับรถสวยๆเดิมๆเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวยังไงผมพาไปชมรอบคันนะครับครับนี่นะครับ รถนะครับสภาพภายนอกนะครับเดี๋ยวให้ชมกันก่อนเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้ สวยฉ่ำนะครับเงาฉ่ำเลยนะครับสีนี่ผมตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเหมือนเดิมนะ แต่จริงๆอะผมว่าน่าจะเกิน เก้าสิบ นะ นะครับแต่ยังไงก็ขอตี เก้าสิบ ก่อนนะครับบอกเลยว่าสวยฉ่ำมากนะครับ ป้ายทะเบียนนี่นะครับเดี๋ยวเจ้าของเดิมขอเปลี่ยนคืนนะครับ พอดีกำลังจะดำเนินการเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้ใหม่นะครับพอดีเจ้าของเดิมขอเลขคืนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ชมนะครับ รถนะครับแทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับผมสีดำเงาฉ่ำมากนะครับ อ่าที่เห็นนะเป็นแสงสะท้อนนะเพราะความเงาของรถนะครับตัวนี้นะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับใช้แค่ครอบครัวเดียวเลยนะครับผม รถคันนี้นะครับซื้อมาใช้ในครอบครัวเดียวนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับรถคันนี้วิ่งน้อยนะครับเดี๋ยว ผมแจ้งรายละเอียดอีกทีนะเดี๋ยวให้ชม โดยรวมก่อนนะครับ เงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับความเงานะครับ ความเงาของรถนะความฉ่ำนะครับ ริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยนะครับผมสภาพสวยมากๆนะครับ นี่ครับ ครับเนี่ยนะครับ ด้านขวานะครับตัวรถนะครับให้ชมด้านนอกด้านขวานะครับ สภาพสวยนะครับ สวยทั้งคันนะครับผมคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยทั้งคัน มากๆนะครับ ยางนะครับลูกค้านะครับเพิ่งเบิกใส่มานะครับ ทั้งชุดยางใหม่นะครับปลายปียี่สิบสามเลยนะครับ ตัวนี้นะครับดอกแน่นๆหนาๆนุ่มๆเลยนะครับสภาพใหม่มากนะครับวิ่งไม่กี่พันโลเองนะครับ ยางสวยมากๆนะครับนุ่มเลยใครซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับ สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ ด้านขวานี่บอกเลยครับสวยเหมือนกันนะครับซ้ายขวา สวยทั้งคันนะครับ สีดำเงาฉ่ำอย่างนี้นะครับหายากนะครับปกติแล้วนะครับสีดำสวยๆอย่างนี้หาไม่ค่อยเจอนะครับสภาพที่ใหม่ๆอย่างนี้นะครับ แต่คันนี้ถือว่าเจ้าของดูแลดีมากเลยนะครับผม สภาพสวยนะครับอาอาจจะเห็นแสงสะท้อนในรถสีดำเงานะครับไม่ใช่รอยนะครับ เป็นรอยสะท้อนของแสงนะครับเพราะว่ารถเงามากนะครับฉ่ำเลยนะครับ โอเคครับ ภายในนะครับฝั่งคนนั่งนะครับข้างซ้ายนะ แผงประตูข้างใหม่กิ๊บเลยนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ เนี่ยครับให้ดูภายในนะครับเป็นเบาะหนังแท้ตรงรุ่นนะครับ หนังเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้นะ สวยเลยนะครับผม ฟูๆแน่นๆเลยนะครับแทบจะไม่มี ตำหนิอะไรเลยนะครับผม ใช้งานน้อยมากๆนะครับ เนี่ยครับ รถคันนี้นะผมบอกว่าใช้งานน้อยตรงไหนไว้ครับเพราะว่า รถคันนี้วิ่งแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับผม ไม่แท้แน่นอนครับตรวจเช็คได้เลยนะครับเพราะเจ้าของเดิมใช้อยู่คนเดียวนะครับ ครอบครัวเดียวเลยนะครับตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับสภาพที่ผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ น้ำมันเครื่องก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะ เนี่ยครับ สวยเลยนะครับใหม่มากนะครับภายในนี่ผมบอกเลยว่า เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับภายในนี่สวยกิ๊บเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับ ช่ององค์ช่องแอร์คอนโซลนะครับไม่มีแตกหักอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผม ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังให้ชมกันต่อเลยนะครับ แผงข้างประตูสวยใสเลยนะครับเนี่ยครับเบาะ นะครับ สวยใสใหม่เลยนะครับผมเนี่ยครับ สภาพนี่ผมว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับผมตัวนี้นะ เนี่ยครับ เดิมๆนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับ ไม่ว่าเป็นครับนี่ครับหมอน สวยเลยนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับด้านบนเนี่ยครับ เพดานสวยใสกิ๊บเลยนะครับเนี่ยครับแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับสะอาดมากๆนะครับ นี่ครับ สวย นะครับสวยมากๆสวยจริงครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าประวัติดีนะครับวิ่งน้อยนะครับมือเดียวป้ายแดงวิ่งน้อยแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเท่านั้นไม่เคยแก๊สด้วยนะครับ ย้ำนะครับโอเคครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมด้านหน้ากันก่อนนะครับ บอกเลยว่าด้านหน้านี่สวยหล่อมากๆนะครับ สภาพนี้หายากเลยนะครับผม นี่ครับฝากระโปรงนะครับเดิมทุกอย่างนะครับ นี่ครับมกโตโยต้าอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้นะ ทุกอย่างสมบูรณ์เดิมๆหมดนะครับ น็อตซ้ายขวาไม่เคยแกะนะครับฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับตัวนี้นะ นี่ครับซ้ายขวาไม่เคยถอดเบ้าโช้คเดิมทุกอย่างอาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับ ให้ชมเครื่องสวยๆเลยครับบอกเลยเครื่องนะครับไม่มีเยิ้มนะ เนี่ยครับ ซ้ายขวาเดิมหมดนะครับไม่ว่าอาร์คหรือว่าเบ้าโช้คนะครับฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ สวยมากๆนะครับ เครื่องเดิมวิ่งน้อยนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลสภาพสมบูรณ์มากๆกิ๊บเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับผมบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สภาพนี้ รถทุกคันคัดมาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าซื้อไปได้ใช้สบายใจเลยนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับ ซื้อรถต้องได้รถดีไปใช้แน่นอนครับโอเคครับ นี่นะครับมาชมนะครับด้านท้ายกันอีกนะครับ ท้ายสวยมากนะครับ สวยๆใสๆเลยนะครับผมฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่ครับ โตโยต้าเดิมจากโรงงานฝาท้ายเดิมทุกอย่างสวยกิ๊บนะครับ ให้ดูนะครับนี่ครับ แผ่นนะครับผ้านะครับ พรมปูท้ายรถนะครับ เป็นพลาสติกยังหุ้มอยู่นะครับยังไม่แกะเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ ยังหุ้มอยู่เลยนะครับตัวนี้นะสวยๆเลย นะครับผมให้ดูนะนี่ครับ ยางอะไหล่เดิมๆเลยนะครับผมทุกอย่างเดิมหมดนะครับเนี่ยครับแผ่นโฟมอยู่ครบหมดท้ายรถ ทุกอย่างนะครับครบหมดนะครับ นี่ครับท้ายเดิมๆนะครับ รอยอาร์คนะครับเดิมยาแนวจากโรงงานครบหมดนะครับเนี่ยครับ ไม่เคยแก๊สนะครับเนี่ยให้ชมเลยครับใสๆรอยอาร์คเดิมทุกอย่างครบหมดนะครับ ซ้ายขวาสวยหมดเลยนะครับผมตัวนี้นะ สภาพถือว่าสมบูรณ์มากๆหายากมากๆนะครับรถบ้านเดิมๆอย่างนี้นะ ไม่มีบ่อยๆนะครับ นี่ครับ ครับ โอเคครับก็เนี่ยนะครับผมพาขึ้นมานะครับชมด้านในนะครับภายในรถเลยนะครับบอกเลยว่า สภาพนี่ผมขึ้นมาผมนึกว่ารถใหม่เลยนะครับสภาพนี่ถือว่าสวยมากๆนะครับ คอนโซลนะครับทุกอย่างนะครับสมบูรณ์หมดนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับวิทยุนะครับเนี่ยครับเปิดฟังเพลงได้ปกติเลยนะครับปกติแล้วรุ่นนี้นะครับจะมีปัญหาวิทยุจะค่อนข้างเสียบ่อยนะครับแต่ตัวนี้ถือว่าใช้งานน้อยนะครับวิทยุแทบจะไม่ได้เปิดเลยสมบูรณ์มากๆนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับไมล์นะครับแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลแท้นะครับสามารถเช็คได้ที่ทุกศูนย์เลยนะครับเพราะเจ้าของเดิมการันตีเลยว่าเข้าศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้นะครับได้เบาะหนังนะครับสวยเหมือนที่ผมแจ้งเลยนะครับไม่มีอะไรเสียหายเลยเกียร์นะครับเนี่ยครับระบบเกียร์นะครับผมให้ถอยนะครับเกียร์ถอยนะครับใส่ปุ๊บ เกียร์ตอบสนองเข้าได้ทันทีนะครับเคลื่อนตัวเลยนะครับเดินหน้านะครับเข้าปุ๊บเกียร์รถต้องเดินได้เลยนะครับปกติทุกอย่างนะ คันนี้นะครับผมมาดูระบบนะครับกระจกนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยนะครับขึ้นลงครบหมดนะครับด้านขวาก็ขึ้นลงครบเหมือนกันนะครับตัวนี้นะเนี่ยครับ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับขึ้นลงครบ กระจกไฟฟ้านะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ชมกระจกไฟฟ้านะครับ พับนะครับปกติเลยนะครับด้านซ้ายนะครับ กดออกปกติเลยนะครับทุกอย่างนะครับดูเลนนะครับเดี๋ยวให้ดูเลนนะครับนี่ครับเลนกระจกขึ้นลงซ้ายขวาครบหมดทุกอย่างนะครับเนี่ยครับ โอเคด้านขวาเนี่ยครับดูเลยนะครับปรับซ้ายขวานะครับขึ้นลงได้ครบหมดนะครับไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะครับ โอเคครับก็เนี่ยครับ ไฟส่องแผนที่นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะครับ เพดานด้านบนสวยกิ๊บเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยอะไรเลย นอกจากมีจากทางวัดนะครับ ที่ลูกค้าเอาไปเจิมมานะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปลองขับนะครับ ว่าช่วงลงช่วงล่างเป็นยังไงนะครับเนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอถนนครับ โอเคครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพาออกมาขับดูนะครับ ว่าช่วงล่างการขับขี่อัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ลองขับให้ดูเลยนะครับเนี่ยครับ แตะนะครับ คันเร่งเนี่ยผมแตะนิดเดียวนะครับรถพุ่งตัวนะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ เนี่ยครับ แตะนิดเดียวนะครับ อัตราเร่งดีตอบสนองไวมากนะครับ การขับขี่เกาะถนนเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ขับดีขับนุ่มนวลมากนะครับ อ่า ผมขับมาเองนะครับ ยังหลงรักคันนี้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถที่ขับดีเลยนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ขับนุ่มนะครับ เดินทางไกลสบายเลยนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมพาขับลองดูนะ ช่วงล่างนะครับ อัตราเร่งนะครับ ขึ้นเนินเนี่ยครับ ผมขึ้นลูกระนาดนะครับ ไม่ต้องเบรกเลยนะครับนี่ครับ ขึ้นเลยนะครับ ไม่มีดังกุกกักให้กวนใจนะครับ ตัวนี้นะ โอเคครับ ก็ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมไปสรุปรายละเอียดให้ชมอีกทีท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันท้ายคลิปครับโอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับ ว่าคันนี้นะครับ เป็นเจ้านะครับ TOYOTA vios นะครับ Gen สองนะครับ ปี สองพันแปด นะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ตัวนี้นะ รถคันนี้นะครับ ได้เดิมนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ รถคันนี้นะครับ วิ่งแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับผม เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับ ดูแลดีมากๆ รถคันนี้นะครับ ออกตั้งแต่ป้ายแดงใช้ภายในครอบครัวนะครับ มีแม่มีลูกใช้ร่วมกันครับ แค่นั้นเองครับ รถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยมากๆ เพราะว่าอะไรไหมครับ สีเดิมจากโรงงานเงาฉ่ำทั้งคันเลยนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ แทบจะไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับ ผมคันนี้นะ ได้ชุดแต่งครบนะครับ เป็นตัว E ด้วยนะครับ ผมตัวนี้นะ รถคันนี้นะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้ครบ เป็นระบบไฟฟ้าหมดนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในนะครับกริบเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ช่วงล่างขับขี่ดีมากนะครับ ไม่ว่าขึ้นเนินตกหลุมไม่มีดังนะครับ ตัวนี้นะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เกียร์นะครับ เข้านุ่ม smooth มากๆนะครับ คันนี้นะ ผมขับมาแล้วนะครับ ร้อยกว่าโลนะครับ test ให้ลูกค้าได้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะ รถคันนี้นะ ผมเปิดราคาไว้นะครับ แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถคันนี้ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ภาษีหมดปี หกแปด นะครับ ตัวนี้นะ อ่า ผมขออนุญาตแจ้งละเอียดหน่อยนะครับ อ่าป้ายทะเบียนนี้นะครับผมนะครับเจ้าของเดิมนะครับได้ทำการขอเลขเดิมเก็บไว้นะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังทำเรื่องนะครับ เปลี่ยนป้ายทะเบียนให้ใหม่นะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมผูกพันกับเลขทะเบียนนี้ขอไปใส่รถคันใหม่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนสลับเลขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับคันนี้นะผมมีบริการจัดส่งเหมือนเดิมทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจังหวัดไหนผมส่งได้หมดทั่วประเทศนะ ของผมนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครที่ไม่สะดวกโอนเงินนะครับ โทรมาสอบถามนะครับได้เลยนะครับ โอเคครับ คันนี้นะผมเปิดราคานะครับไม่แรง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าราคานี้นะครับ ผมบอกเลยคุ้มมากๆกับสภาพรถที่ว่าได้ไปนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยคันนี้นะ ใครที่สนใจนะครับหาสีดำสีสวยเงาเงาฉ่ำๆอย่างนี้อยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เบอร์โทรผมอยู่ด้านบนโทรมาได้เลยนะครับ ยังไงนะครับ ผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะครับ อยากให้ลูกค้านะครับ เอารถดีๆอย่างนี้ไปใช้ในครอบครัวนะครับ ผมการันตีเลยว่าคันนี้ตรงปก รถทุกคันที่ผมขายตรงปกแน่นอนครับ ถ้าไม่ตรงปกนะครับ ผมไม่กล้าขายรถราคานี้สภาพนี้แน่นอน โอเคครับ ยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง นะครับ ดูรถสมุทรปราการนะครับ ใครไม่สะดวกบริการจัดส่งเหมือนเดิม โอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ